รีวิวพัดลมนะครับแบบตั้งให้คุณแม่สาครนะครับผมอันนี้มอบให้คุณแม่ในของขวัญวันแม่แห่งชาติปีหกห้านะครับผมพัดลมนี่เยี่ยมมากๆเลยเนาะแม่เนาะ อันนี้อันนี้แบบใส่ไปใส่มาได้ด้วยแบบตั้งนะครับผมเสียงเงียบด้วยนะครับผมได้ไหมเนาะชอบไหมครับแม่ ชอบไหมครับแม่ ชอบได้ไหมเนาะ
มันใส่ได้อะ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมแม่สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนเออสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิวพัดลมนะครับแบบตั้งนะครับหมุนไปซ้ายไปซ้ายไปขวาได้ไหมเนาะราคาไม่ถึงพันนะครับผมราคาไม่ถึงพันราคาเยี่ยมมากๆแล้วก็เป็นแบบใหม่ด้วยแล้วก็ทำให้แบบเออมันดูแบบ modern ดีเนาะเนาะจะเป็นยังไงนะครับเนาะคุณแม่ชอบไหมครับแม่คุณแม่ชอบมากนะครับผมก็เป็นของขวัญให้คุณแม่นะครับผมโอเคเราไปดูวิธีการประกอบแล้วก็รีวิวกันนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้จะมารีวิวนะครับแกะกล่องพัดลมแบบตั้งพื้นนะครับผมพัดลมแบบตั้งพื้นนะครับแล้วก็ เสียงเงียบด้วยนะครับผมมันจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับผมผมสั่งทางออนไลน์ลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็คลิกเข้าไปดูกันได้ถ้าหากสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับผมราคาไม่แพงครับผมไม่ถึงพันไม่ถึงพันโอเคแกะกันเลยนะครับ การหีบ อาการห่อมาก็อย่างดีท่านผู้ชมประมาณนี้เลยเดี๋ยวเขาแกะกันเนาะ แกะแนวด้านข้างก่อนนะฮะ ปึ๊บโอเคโห มาแล้วครับผมมาแล้ว นี่ครับผมไม่มาแล้วฮะ นี่ก็เป็นฐานฐานรองของเขานะครับฐานรองนะครับหนึ่งอันแล้วก็ อ่าเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับผมเป็นแท่งสูงแบบนี้เลยอ่ะ โอ้สวยงามมากครับสวยงามมาก โอเค กล่องก็หมดละ โอเคดูภายนอกก่อนโอเคนะครับผม ไม่เสียหายอันใดเนาะ อ่าไม่เสียหายอันใดเรียบร้อยดี โอเคเป็นยี่ห้อจากจีนนะครับผมน่าจะอ่านว่า มี MELNG นะปะอ่านไม่ค่อยถูกไม่ค่อยถูกถูกเท่าไหร่ โอเคประมาณนี้เรามาดูกัน อันนี้ฐานของเขานะครับผม ใส่ฐานก่อนนะครับ อุ้ย อันนี้ฐานของเขานะครับผม ฐานมีสองชิ้นนะฮะ น่าจะประกอบแบบนี้ เอาสองด้านเข้าหากันแบบนี้นะฮะอันนี้คือด้านฐานของเขาเนาะ อ่ามันมีตัวเกี่ยวอยู่ โอเคมีตัวเกี่ยวอ่าโอเค เข้าล็อกพอดี จะเข้าล็อกพอดีเลยครับผม โอเคแล้วก็วางลงไปที่พื้นนะครับผมผมก้มกล้องหน่อย โอเควางไปที่พื้นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาตัว อันนี้เสียบลงไปเดี๋ยวดูผมดูฐานข้างล่างก่อน มันจะมีรูอยู่นะครับผม สามรูนะครับผม รูก็คือ เดี๋ยวดูก่อน มีสอง สองรูนะครับสองรูที่เป็นขาแล้วก็ สองรูสำหรับใส่ตรงนี้นะครับผม โอเค แบบนี้นะครับผมแบบนี้แล้วก็ ใส่เข้าไป แบบนี้ ประกอบน่าจะไม่ยากครับผมประกอบน่าจะไม่ยาก โอเคท่านผู้ชมเจอล็อกมาแล้วครับก็คือล็อกแบบนี้นะ มันจะมีล็อกแบบหัวท้ายขาแบบ ตรงข้ามกันอยู่นะครับแล้วก็จะเอาเสียบที่รูสองรูนี้รูบนล่าง รูบน รูล่างนะฮะ ตรงนี้ โอเค ใส่ล็อกเข้าไป อ่าจะเข้าล็อกพอดีนะครับผมนี่ เข้าล็อกพอดีเราก็เอาน็อตเสียบนะครับผมเอาน็อตเสียบ จะสังเกตว่าถ้าถูกล็อกมันนะครับมันจะตรงพอดีเลยเนี่ยจะตรงรู โอเคท่านผู้ชมผมก็เอาน็อตเข้าเสียบ เสียบใส่นะ แล้วก็เอา ไขควงนะครับผม ไปแฉกนะฮะ หมุนเข้าไปนะฮะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัด โอเคแนะนำใส่สองด้านก่อนนะครับผม อ้าว ไม่เป็นไรผมจะใส่ตรงนี้ก่อนแต่ไม่เป็นไรครับใช้ได้ไม่เป็นไร โอเค ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ ให้เอาแบบขันพอดีพอดีก่อน มันจับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ ยุงเริ่มมาแล้วครับผมยุงเริ่มมาแล้ว สุดท้ายก็ขันให้แน่นนะครับผม โอเคขันนั้นแล้วก็เอาตั้งขึ้นนะครับผม โดยประมาณนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อย พัดลมน่าจะออกด้านนี้นะครับผม น่าจะออกด้านนี้แล้วก็มอเตอร์อยู่ด้านหลังเนาะนี่เป็นด้านลมเข้า ลมเข้าด้านนี้แล้วก็ ออกด้านนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันนี่เสียบปลั๊กไฟฟ้าถ้าใช้ไฟฟ้าบ้านธรรมดานะครับผม โอเคเสียบปลั๊กไฟนะครับผม แล้วก็ไปเปิดกันครับ หลังจากให้เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับผมการเปิดนั้นจะเป็นปุ่มธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็คือเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับผม โอเคหมุนเลยนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับผม โอเค เสียงเงียบๆนะครับผม พอดีพอดีนะครับลมใช้ได้แรงอยู่นะครับผม ลมใช้ได้แรงอยู่นะครับ โอเคนะครับผมอันนี้พัดลมก็คือแบบเบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะครับด้านนี้จะเป็นพัดลมที่จะไม่ทำการส่ายไปส่ายมาก็คือแบบกระด้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็เบอร์สาม เบอร์สามลมก็แรงอยู่นะครับผมอ่าถ้าจะเอาแบบส่ายไปส่ายมานะครับผมก็ หมุนไปอีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ด้านบนนี่ครับผมนี่นะฮะ นี่ นี่เบอร์หนึ่งผมจะเปลี่ยนเบอร์สองเนาะ อ่านี่ทำการใส่ใส่ไปใส่มาซ้ายขวานะครับผม อ่าอันนี้จะหมุนไปหมุนมาเองนะครับผมแบบหมุนนะครับผม นี่ ลมก็แรงอยู่ อ่าโดยประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเสียงก็ไม่ดังมากไม่ดังมากถือว่าเงียบอยู่นะครับ เรามาดูการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับผมนี่ก็คือ <laughs> อันนี้คือปุ่มปิดนะครับถ้าหมุนมาด้านล่างจะเป็นเบอร์ที่แบบกระด้างนะครับผมไม่หมุนส่ายเนาะแต่ถ้าหมุนขึ้นด้านบนจะเป็นแบบหมุนส่ายนะครับไปมาซ้ายขวาเนาะ อันนี้ไปมาซ้ายขวาแต่ถ้าหากหมุนมาด้านล่างนะครับจะเป็นแบบ กระด้างอยู่กับที่นะครับผมไม่หมุนไปหมุนมาเนาะโอเคโดยประมาณนี้
โอเคครับผมสำหรับลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วย ราคาไม่ถึงพันถูกมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ